รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพแว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ แน่นอนครับ อยู่กับผมเนี่ยต้องมีของอร่อยมาแนะนำอย่างแน่นอนนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ชื่นใจมากๆเลยครับ ได้กาแฟจากร้านนี้ไปครับ A Minute Coffee House นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน 40 ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสัตว์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็โทรสั่ง Delivery อาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งตรงถึงบ้าน วันนี้ครับจะแนะนำร้านไหนจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ ไปเลย
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟปิยฉัตรปิยวัชราวิจิตรค่ะ เป็นเจ้าของร้านกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ ค่ะ ร้านกุ้งถังเรานะคะ ก็เปิดสาขาแรกที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ตั้งแต่ปี 2015 ค่ะ ปัจจุบันก็เปิดมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันซีฟู้ดค่ะ ที่เรานำสไตล์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้คนไทยได้ลองทานกันค่ะ จะเป็นการเสิร์ฟวัตถุดิบคู่กับซอสสูตรเฉพาะนะคะ ที่เรานำเข้าเครื่องเทศมาจากอเมริกามากกว่า 15 ชนิดเลยค่ะ สำหรับความพิเศษของร้านกุ้งถังนะคะ ที่เราทำให้เราไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเรานะคะใช้วัตถุดิบคัดนะคะไซส์พิเศษส่งสดวันต่อวันนะคะสำหรับกุ้งถังนะคะ เราก็มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่ 199 บาทถึง599 บาทค่ะ จะสั่งเป็นกุ้งล้วนอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบหลาย ๆ วัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นชุดรวมซีฟู้ดค่ะ มี 4 5 6 วัตถุดิบสามารถเลือกได้ค่ะ ในเซ็ตก็จะประกอบด้วยกุ้งขาว กุ้งแม่น้ำ หอยตลับ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ปูม้าปลาหมึกค่ะ เมนูอื่น ๆ นะคะ นอกเหนือจากชุดรวมซีฟู้ดนะคะ เราก็จะมีเมนูใหม่ค่ะที่เพิ่งออกมานะคะ ให้ลูกค้าได้สะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการทานที่บ้าน หรือว่าจะ Delivery ทานบนรถก็ได้นะคะ จะมีนี่ค่ะ เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ สูตรเฉพาะของร้านกุ้งถังเราดองแล้วก็เคี่ยวน้ำดองมากกว่า 48 ชั่วโมงนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกุ้งถัง mini box ค่ะ จะเป็นกุ้งแกะเปลือกพร้อมทานนะคะเราทานคู่กับสาหร่ายแล้วก็ข้าวสวยค่ะ เสิร์ฟคู่กัน แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือก 2 สไตล์นะคะ เป็นน้ำจิ้มแดงค่ะ อันนี้ทานกับกุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็น้ำจิ้มสูตรเขียวนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่ทานกับกุ้งถังค่ะ ก็ถ้าอย่างเป็นชุดกุ้งถังปกตินะคะ เราก็สามารถที่จะแกะเปลือกแล้วก็ทานคู่กับข้าวกับ corn cheese ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็น 2 ตัวนี้เมนูใหม่ของเรานะคะ เรามีวิธีทานที่แปลกใหม่กว่านั้นค่ะ คือลูกค้าทานเหมือนซูชิเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีสาหร่ายเกาหลีนะคะ ข้าวสวยโรยงานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เหมือนทานเป็นคำๆอิ่มพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็แค่เอาข้าวนะคะ วางบนสาหร่ายนะคะ แล้วเรานะคะก็จะหยิบกุ้งค่ะ วางโปะลงไปนะคะ บนสาหร่าย เอาหางออกเล็กน้อยนะคะ และนี่ค่ะขาดไม่ได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ใช้วัตถุดิบสดเหมือนกันค่ะทำวันต่อวันนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เอาเข้าปากนะคะรับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ นัวแซ่บมากค่ะตัวนี้ค่ะสำหรับเมนูต่อไปนะคะ จะเป็น corn cheese ค่ะ ตัวนี้จะเป็นข้าวโพดชีสนะคะ สูตรพิเศษของทางร้านชีสนะคะ เป็นชีส homemade ที่เราทำกันเองค่ะ แล้วก็เมนูอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แนะนำจะเป็นตัว cheese ball ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เด็กๆชอบทานค่ะ ถ้าดึงออกมานะคะ ก็จะยืดได้แบบสนุกสนานกินกันได้ทั้งครอบครัวค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่ดูแล้วสนใจอยากทานกุ้งถังนะคะ สามารถสั่งได้ทั้ง 6 สาขาทั่วประเทศนะคะ ผ่านทางช่องทางนะคะแฟนเพจนะคะ LINE หรือว่า Facebook IG นะคะ แค่ search คำว่ากุ้งถังนะคะ ก็จะสามารถเจอได้เลยค่ะสำหรับ Delivery ก็จะผ่านทุกแพลตฟอร์มนะคะ Line Man Grab Gojek Robinhood นะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับลูกค้านะคะ ถ้าอยากทานกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยนะคะ รสชาติรับรองว่าเราคุณภาพพิเศษแน่นอนแล้วก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดยอดครับผมมันหอมมากนะครับเนื้อหมูเนี่ยมีมันแทรกอยู่เป็นแบบริ้วๆๆโอ้โหทีเด็ดมากๆครับหอมด้วยพริกทอดโอ้โหแล้วมีไข่กุ้งเข้ามาตบอีก ทีเด็ดมากๆนะครับต้องสั่งต้องสั่ง
ช่วงบินชิมแชร์สนับสนุนโดย วันนี้ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก วันเพื่อนมีได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด บริการด้านวิศวกรรม ระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า 18 ปี
เอาละครับและเมนูอาหารที่ผมจะแนะแนวแนะนำในวันนี้นะครับนี่จากร้านนี้เลยครับต๊ะต่อนยอนต๊ะต่อนยอนนี่ร้านอาหารเหนือครับผมนี่ครับสั่งมาให้เห็นเลยนี่ครับผมโอ้โหทีเด็ดเลยทีเดียวนะครับบอกได้เลยครับข้าวขยำปูปูอ่องไข่กุ้ง นี่ครับสุดยอดมากๆเลยนะครับข้าวขยำปูนะครับแล้วมีปูอ่องแล้วมีไข่กุ้งอีกโอ้โหแค่เห็นก็น่ารับประทานมากๆแล้วนะครับและนี่ครับ สปาเกตตี้ไส้อั่วไข่กุ้งและเมนูต่อไปนี่ก็คือข้าวซอยหมูชาชูโอ้โห น่ากินมากครับ ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่
สวัสดีค่ะ ชื่อจอยนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารต๊ะต่อนยอนอาหารเหนือค่ะ ก็ร้านเปิดมาได้ 5 ปีแล้วนะคะ ร้านอยู่ในซอยนวลจันทร์ 36 ค่ะ ก็มีอาหารเหนือทั้งอาหารเหนือพื้นบ้านแล้วก็อาหารเหนือฟิวชั่นค่ะ เมนูแนะนำวันนี้นะคะ จะเริ่มจากเป็นเมนูข้าวซอยหมูชาชูค่ะ
โอ้โหอยู่นวลจันทร์เอาละครับใครที่พักพิงอยู่ละแวกนั้นครับโทรสั่งได้เลยครับปลอดภัยอย่างแน่นอนนะครับเดลิเวอรี่มาส่งถึงบ้านเลยนะครับนี่ครับต๊ะต่อนยอนนะครับ ต๊ะต่อนยอนจริงๆนะครับอาหารเหนือผมขออนุญาตนะครับไม่ต้องถามนะผมอยากกินนี่ก่อนข้าวซอยหมูชาชูบอกได้เลยว่าน่ากินมากนะครับ อู้ดีครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ข้าวซอยก็จะเป็นแบบดั้งเดิมนะคะที่เชียงใหม่ ที่สืบทอดมาจากทางคุณยายนะคะ แล้วก็หมูชาชูก็คือเวลาเราไปทานราเมงของญี่ปุ่นนะคะเราจะ รู้สึกว่าหมูชาชูมันจะนุ่มเปื่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยเอามาผสมกับข้าวซอยของเราก็จะกลายเป็นข้าวซอยหมูชาชูค่ะ
โอ้ยผมบอกได้เลยว่าหมูชาชูของเขาเนี่ย มีการกิวไฟก่อนด้วยนะครับก็จะเห็นว่าริมเนี่ยมีการ burn ไฟแล้วนะครับ หมูชาชูครับขออนุญาตชิมหมูก่อนนะครับ ดีจัด ดีจัดเลยครับมันเหมือนแบบมันหอมเหมือนหมูย่างนะครับแล้วก็นุ่มละมุนลิ้นนะครับเนื้อหมูเนี่ยมีมันแทรกอยู่เป็นแบบริ้วๆๆโอ้โห ทีเด็ดมากๆนะครับต๊ะต่อนยอนข้าวซอยนะครับจัดเลยนะครับ เมนูต่อไปอะไรดีครับ
แล้วก็เมนูถัดไปนะคะที่จะแนะนำนะคะ จะเป็นสปาเกตตี้ไส้อั่ว แล้วก็โรยไข่กุ้งค่ะ จานนี้นะคะจะเป็นฟิวชั่นก็คือจะเป็นสปาเกตตี้จะเป็นแบบฝรั่งนะคะมาผัดกับไส้อั่วเครื่องเทศสมุนไพรของเราค่ะ ก็จะหอมๆแล้วก็โรยด้วยไข่กุ้งเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบค่ะ
บอกได้เลยนะครับอยู่กับบ้านนะครับไม่รู้ว่าจะทานอาหารร้านไหนนะครับนี่ผมแนะนำเลยจิ้มไส้อั่วกันเลยครับ แน่นๆนะครับ ดู ทางด้านในเนื้อของไส้อั่วเขาเนี่ย เครื่องเขาแน่นมาก เฮ้ยดีอ่ะ นะครับ แล้วสปาเกตตี้ของเขานะครับก็ จะผัดแล้วก็มีพริกทอดนะครับ เพิ่มความหอมเข้าไป ไม่รู้จะอะไรนักหนาเนี่ยดีมากโอ้โหไส้อั่วเขาอร่อยมากนะครับมีทั้งความหอมของไส้อั่วมีทั้งเนื้อที่เขาใส่ไว้นะครับ แล้วก็มีพวกผักต่างๆนานาที่ออกรสชาตินะครับแล้วก็มีความหอมนะครับเจอสปาเกตตี้ผัดเป็นแบบคล้ายๆพริกเผานะครับหอมด้วยพริกทอดโอ้โหแล้วมีไข่กุ้งเข้ามาตบอีก ทีเด็ดมากๆนะครับต้องสั่งเมนูต่อไปอะไรดีครับ
ข้าวขยำปูอ่องปูก้อนแล้วก็ไข่กุ้งค่ะซึ่งเมนูนี้ก็จะเป็นทั้งอาหารเหนือแล้วก็มาผสมคล้ายๆกับฟิวชั่นนะคะก็จะมีเอาข้าวมาขยำกับปูอ่องแล้วก็จะโรยด้วยไข่กุ้งและทีนี้จะวาง top ข้างบนด้วยปูก้อนค่ะเราจะมีผักเครื่องเคียงให้ขยำให้คลุกด้วยกันนะคะก็คือจะมีพริกซอยแล้วก็หอมแดงซอยแล้วก็บีบมะนาวค่ะรสชาติมันก็จะ เข้มๆมันๆหอมปูอ่องแล้วก็จะมีเผ็ดร้อนแล้วก็ออกเปรี้ยวๆค่ะ
ข้าวขยำปูนี่ ขออนุญาตบีบมะนาวก่อนนะครับ ก็มีการขยำปูมาแล้วก็มีไข่กุ้งด้วยนะครับ ขยำปูมาแล้วนะครับก็ขออนุญาตทานในกล่องเลย นะฮะโอ้ยกรรเชียงปูเป็นชิ้นๆนะคุณผู้ชม แล้วมีไข่กุ้งอีกโอ้โห ฟินมากๆนี่ฮะ กัดเป็นคำแรกนะครับเจอกันเชียงปูให้ความหวานฉ่ำแล้วก็แบบ นุ่มของเนื้อปูที่กรรเชียงแบบเต่งๆแบบนี้นะครับแล้วก็ข้าวของเขามีความหอมเนื่องจากขยำปูมาแล้วนะครับแล้วก็มีไข่กุ้งตบมาอีกมันเข้ากันมากนะครับแล้วก็ผมบีบมะนาวไปเมื่อกี้นี้เจอกับพริกมันเหมือนเป็นข้าวยำนะครับ เป็นสูตรของทางเหนือของเขาทางร้านของเขาเฮ้ยถือว่าดีมากๆนะครับต้องสั่งครับเมนูนี้ครับ ย้ำเลยครับที่นวลจันทร์นะครับใครอยู่ละแวกนั้นนะครับโทรสั่งได้เลย Delivery ส่งตรงถึงบ้านคุณปลอดภัยถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนนะครับผมสั่งได้เลยวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับร้านต๊ะต่อนยอนอาหารเหนือขอบคุณมากครับ และคราวหน้านะครับผมจะมีเมนูอะไรมาแนะนำอีกนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับตอนนี้นะครับผมขออนุญาตม้วนตรงนี้ก่อนนะครับตะตอนยอนตะตอนยอนไอ
บินกินเฮ